รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคาร ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วนะคะ หกโมงเช้าเวลาดีๆนะคะ ที่เราจะได้เจอกันและนำข่าวสารดีๆด้านการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเกษตรกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ณ ตลาดไทย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดตลาดประมงปลอดภัย จี เอ พี เพื่อเกษตรกรไทยปลอดภัยถึงผู้บริโภค ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการตลาดสินค้าประมงปลอดภัยในพื้นที่ตลาดไทยซึ่งกรมประมงร่วมกับตลาดไทยในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้มีแหล่งจำหน่ายผลผลิต อาทิ กุ้งก้ามกราม กุ้งขาวแวนไม้ และปลากระพงเป็นต้น โดยจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำในรูปแบบค้าส่ง มีเกษตรกรเข้าร่วมขายกว่า ยี่สิบ กลุ่ม สัตว์น้ำกว่า ห้า ตัน พร้อมผลักดันให้เป็นศูนย์กลางค้าส่งสินค้าสัตว์น้ำแห่งใหม่ เพื่อกระจายสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศต่อไปในอนาคตทั้งนี้ภายในงานวันเปิดตลาดยังมีการจัดนิทรรศการความรู้เรื่องมาตรฐาน จี เอ พี และมาตรการป้องกันโควิดปนเปื้อนในสัตว์น้ำด้วย โดยตลาดไทยได้ยกเว้นค่าเช่าพื้นที่ให้กับเกษตรกรเป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้ามาซื้อสินค้าสัตว์น้ำ ตลาดประมงปลอดภัย จี เอ พี ตลาดจะเริ่มจำหน่ายสินค้าเวลา สี่นาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
วันนี้เราก็ระบายไปได้เยอะแล้วนะครับ ในส่วนของโครงการที่ได้มอบนโยบายให้ เกษตรพาณิชย์จังหวัดกับประมงจังหวัดเนี่ย ไปเปิดตลาดสินค้าทั่วประเทศนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการไปได้ประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วนะครับ สามารถที่จะระบายสินค้าไว้ได้เนี่ย สองสามร้อยตันนะฮะมีมูลค่าก็ห้าสิบกว่าล้านบาทในเบื้องต้นนี้ครับผมคิดว่าเราดำเนินการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยปัญหาเรื่องของของสินค้าที่มันล้นตลาดก็จะเบาบางลงนะฮะแล้วก็จะหาตลาดอย่างนี้ครับ ทาง modern trade หรือทางตลาดต่างๆเนี่ยให้เพิ่มเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้มอบนโยบายให้กับอตกไปนะครับว่า พื้นที่ของอตกที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็ขอให้ไปเปิดตลาดในการที่ให้เกษตรกรไปจำหน่ายสินค้า ผมคิดว่าสามารถช่วยได้ครับ ก็เราก็ช่วยกันมาระบายลักษณะอย่างนี้ครับนะ มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับทาง Modern Trade นะครับอย่างทางแมคโครนะฮะก็มีการรับสินค้าซึ่งเป็นกุ้งเป็นปลาเนี่ยไปจำหน่าย ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า ปัญหาเนี่ยเบาบางลงนะแต่ว่าก็ยังต้องแก้ต่อไปครับเพราะว่าเรายังไม่ทราบว่าโควิดเนี่ยยังจะอยู่กับประเทศไทยเราอีกนานแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามเทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จกัน ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ